สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykornoni นะครับ อยู่กับเกม Lord of Other World นะครับ เป็นเกมแนวสร้างเมืองนะครับผม Simulation สร้างเมืองนะครับ นี่แป๊บหนึ่งทำการ train ทหารก่อน
はいはい。
อ่าการจะปองเกมนี้ครับผมเปิดฟรีก็เปิดฟรีไปเนี่ยครับ แต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของพวกสาวๆไง คือมันจะแบบว่าเออดูแบบน่ารักน่ารักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสเกลไป นี่ครับผมทีมเราปุ๊บเห็นไหมกดทีมออกไปปุ๊บทำการโจมตีครับผมนี่เราก็เลือกทีมไปเนี่ยไหมครับ เราก็จะทำการไปจู่โจมศัตรูอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูกโจมตีมันโอเคไปไหนไปไหนล่ะเฮ้ยอ๋อตามไปแล้วตามแล้วตามไปแล้วฟาดเขาให้มันก็จะไม่มีอะไรมากครับมันจะเป็นฉากแบบนี้เลย <laughs> โอเคนี่ก็จะมีบอกว่าเออชนะยังไงนู่นนั่นนี่นะครับ หรือลากไปไหนก็ได้นะครับผมนี่เราจะลากไปนี่นี่ก็ได้อ่านะครับ ประมาณนี้มีอะไรบ้างนี่นี่พวกโฟลเดอร์ต่างๆนะครับอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะไม่ได้ว่าเล่นอะไรมากมายไปทำการนี่สิเออไม่รู้ไปทำอะไรไปยึดบ้านอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็มีกระเป๋าเรานะครับผมแล้วก็มี skill นะครับแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวเหรอโอ้เหมือนไปหาทรัพยากรมั้งครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นฮีโร่เรานะครับผมก็เพิ่งได้อะไรมานะครับผมก็สามารถอัปเกรดฮีโร่
ガオガオ、何が捕まえたのかな。
ได้นะครับโดยการเนี่ยมันจะมีของให้ใช้อ่ะเออนะครับบวกค่า status นู่นนั่นนี่นะฮะ
わら力を。
ก็ประมาณนี้คือยังไม่มีของอัพให้ดูไงเออนะครับอ่ะยังไงต่ออ่ะโอเคไปที่เมืองก่อนเราก็ไปทำการอัปเกรดเมืองครับจริงๆแล้วกดตาม quest ตรงนี้ก็ได้นะเออถ้าไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะครับเห็นไหมครับปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยผมทำอะไรได้หมดก็กดตาม quest ไปคือมันจะง่ายกว่าไงต้องทีเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีอีเวนต์ด้านบนนะครับผม shop นะอันนี้ให้ดูคร่าวๆเลย
どうか諦めないでください。
นะครับกันแบบ
私はずっとあなた様のそばにいますから。
ดูกันแบบไวๆอะนะฮะ เออนี่กดแม่งอย่างเดียวอ่านี่ผมรับ item ก่อนปึ้งปึ้งโอเคอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บนี่เรากดมาครับอ่าทางด้านซ้ายมือมันก็จะมีให้แบบทำอะไรบ้างบิดสร้างของเอ้ยสร้างเมืองเราก็จะกดสร้างไปตรงไหนก็ได้นี่แล้วแต่เราตรงนี้ไหมกำลังสวย ชึบ นี่ Maintenance Center นะฮะ ก็รอเวลาแป๊บหนึ่ง อืมฮึอืมฮึ เรียบร้อยนะครับ ก็รับของรางวัลไป อะไรทำนองนี้ จอยนะครับ แคลน นะครับผม Apply จอยไป จอย จอย จอยไปให้หมด นะครับผม แล้วก็ เนี่ยมันมีหลายอันถูกไหมฮะ เราก็ค่อยๆทำการสร้างเมืองโน่นนั่นนี่ เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ เช่น อันนี้รอก่อน อันนี้มีทหารเราใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันจะมีใส่ มันจะมีเอามาใส่ไอ้เนี่ย ลืมแล้วอะ กดฮีโร่ปุ๊บปุ๊บ
ガウガウ、何が捕まえたのかな。
อ่ะเรา add point ได้นะ เออ ผมเพิ่งเห็น มีก็มี add point มี reset point นะครับ แล้วก็ advance ปุ๊บปุ๊บ คือเดี๋ยวมันจะมีสอนว่า เออ เอาเนี่ยใส่ยังไง ผมก็ลืมแล้วแป๊บนึง หาก่อน นำทหารมาใส่ไงเรียน เอาเป็นว่าช่างมันละกัน ขี้เกียจ ขี้เกียจแล้ว เทรนนิ่งไป นี่คิดไม่ออก ฝึกไป นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็น skill ใช่ไหม ใช้ การเรียนเนี่ยก็ต้องเรียนใช้ของใช้นู่นใช้นี่ เราจะอัพอะไรเราก็ดูว่า เออมันต้องให้ มันต้องการอัพ อัพ อัพ อัพตัวไหนก่อนนะครับผม อะไรเงี้ยเราก็เลือกไปดูเอา คือเหมือนเกมสร้างเมืองทั่วๆไปแหละ เออ นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย อ่ะ อีหนูกลับมา นะครับ กลับบ้านเราดีกว่า ไปไหนลูกวันนี้ เออ กลับบ้านเลยโดยตรง ไป โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นพวกเมืองของสร้างต่างๆเนาะ ก็ต้องรออะไรเลเวลอะไรก็ตามนั้น ก็ไม่รู้จะพูดอะไร มันต้องเล่นเองอะ <laughs> นะครับ นี่
はいはい。
อันนี้ที่อ่า recruit เนาะ บ้านหลังนี้คืออะไร ไม่รู้อะไร อัปเก็บไปก่อน บ้านหลังนี้
はいはい。
อ๋อ อันนี้คือปราสาทเราถูกต้องไหมเอ่ย ชึบ เอ้า จบกัน อ๋อ มันสามารถลบออกได้ด้วยนี่หว่า เออ โอเค แบบว่า อ๋อ เพิ่งรู้ คือเหมือนว่าต้นไม้ต้นไม้ขวางก็ กดอันนี้ไปก็ได้นะครับ เออ นี่ หายแม่งให้หมด เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ทีหลัง <laughs> ขวางอยู่ใช่ไหม ขวางใช่ไหมนี่นี่ อ่ะ โอเค ตกลงเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน เนาะ มาอีกแล้ว โจมตีมันลูก นั่นแหละ โอเค ก็จริงๆมันต้องเป็นเกมใช้เวลา แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ นู่นนั่นนี่นะครับผม อันนี้ก็ให้มาดูคร่าวๆนะ โอเค ก็ ผมว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ ก็โหลดได้เลยนะ กลับบ้าน นี่ เด็กสาวๆกลับบ้านก่อน อีกคนหนึ่งเราจะให้อยู่ เราจะต้องเซตทีมยังไงวะลืมละ บวกไหม นี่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  เป็นการเติมทหารนะครับผม อย่าลืมนะ อ่า แล้วก็ น้องอีกคนหนึ่งอะจะเอาเข้า อันนี้ยังไงวะ ดิมิทแม่งเลย
力を注ぎましょう。
จอยทูทีม จอยทูทีมอยู่ไหน ผมจะน้องก็เข้าทีมอ่ะ <laughs> ทำยังไง ต้องทำยังไงล่ะครับ เอาเป็นว่าช่างมันครับ อัปเกรดไปก่อน นะครับผม เรื่องอื่นค่อยว่ากัน คิดไม่ออกแล้วนะครับ
はいはい。
อืม เลเวลสองแล้วใช่ไหม เอาซิตี้ เลเวลสาม ไปอัปเกรดสิเพื่อน Academy เลเวลสอง ไหนว่า Academy นี่ปะ Advanced Guild เลเวลสอง มึงใช่ไหม ชึบ ชึบ อะไรแบบนี้อันไหนอัพได้อัพไปก่อนครับ เดี๋ยวเผื่อมันต้องการแบบ ใช้อะไรเงี้ย เอ็ดวานอยู่ไหนวะ นี่ ปึ๊บ ของหมดหรืออะไรหรืออะไร โอเค อ่ะ ฝากเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับผม ก็ไปลองเล่นกันดู นะครับ ไปละ